สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยแล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมีงานเหล็กแหนบนะคะ และก็ตลับลูกปืนเยอรมัน และก็จะเป็นรางรถไฟนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมาครบกันเลยทีเดียวนะ มีทั้งมีดแร่ และก็จะเป็นมีดบ้อง และก็ยังเป็นทรงมีดอีเหน็บนั่นเองค่ะ ที่ลูกค้าถามหาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับมีดอีเหน็บที่มีท้องปิงที่กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปแนะนำในส่วนของมีดอีเหน็บขอแนะนำเป็น งานมีดแร่กันก่อนค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดแร่ของเราพร้อมด้ามใช้งานนะคะ ตรงนี้กับเล่มที่1ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.9 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิลนะคะ ใบกว้าง 2.8 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้ว แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับพี่ๆ FC หลายๆท่านค่ะ ที่ติดตามงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่และก็เฌอเบลมีดดาบไทย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันทุกคลิปเลยนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่2กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่2ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.8 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิลนะคะ ตรงนี้กว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน และทางร้านเรายังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทาง ให้สำหรับพี่ๆ FC หรือว่าพี่ๆลูกค้าทุกท่านนั่นเองค่ะ ได้สะดวกสบายต่อการชำระเงินด้วยเช่นกัน แต่จะมีค่าบริการเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นสำหรับทุกๆยอดซื้อนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะ ตรงนี้กับงานเหล็กแหนบของเราที่เป็นมีดแร่นั่นเองค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.9 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล กว้าง 2.7 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้ว แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ก็ยังเป็นมีดแร่อยู่นะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 7.8 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล กว้าง 2.7 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาเล่มที่ 5 กันได้เลยที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ ตรงนี้ จะเป็นงานขัดขาวทั้งใบเลยนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล กว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่รอยตำหนินะคะ แต่จะเป็นเหมือนชื่อที่เป็นแบรนด์ของเราตั้งแต่แรกเลยก็คือทุมนั่นเองค่ะ สลาทุมนะ หรือว่าจะเป็นพ่อนั่นเองค่ะ ที่ทำงานมีดมามากกว่า 30 กว่าปีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะตอกนะ ใบมีดของเราจะตอกทุมทุมทุมนะคะ จะเป็นชื่อพ่อนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆเอกลักษณ์ของมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 เลยค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะมาเป็นมีดบ้องนะคะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.9 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้าง 2 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้วค่ะ และด้าม 5.5 นิ้วแบ่งปันในราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ แต่สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ฝั่งนี้จะมีเป็นรอยนะคะ เป็นรอยเส้นนะคะ แต่ไม่ใช่รอยร้าวนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่ต้องการอยากจะทราบหรือว่าดูในรูปของรายละเอียดมีดเพิ่มเติมสามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร 064 989 2265 ได้เลยค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันเลยนะคะ ตรงนี้ที่จะมีรอยเส้นนะ แต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 ได้เลยค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้ว แบ่งปันในราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้จะเป็นทรงมีดอีเน็บที่หลาย ๆ ท่านถามหานะคะ ตรงนี้ที่มีความยาว 9 นิ้วถึง 10 นิ้วนั่นเองค่ะ วันนี้จัดมาให้ 2 เล่มกันเลยทีเดียวนะ รีบๆจับจองกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริง ๆ นะคะ ตรงนี้มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับเล่มที่ 8 ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเล่มที่ 9 นั่นเองค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ และก็สัน 7 มิล กว้าง 2 นิ้ว ด้าม 4.6 นิ้ว แบ่งปันในราคา 690 บาท ส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกล ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนสำหรับมีดอีเน็บของเรานะพี่ๆที่ต้องการอยากจะรับในส่วนของด้ามเพิ่มเติมก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่แบบนี้นะคะ ที่สามารถถอดออกมาได้ตรงนี้ค่ะ เพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นด้ามไม้สำเร็จรูปนะ แต่เป็นปลอกคอสแตนเลสนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีก 50 บาทนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ดีๆ ตรงนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ